ตัวเอง
อะไร
ดูหนังสิดูมือถือนั่นน่ะดูอะไร
อยากรู้ไหมว่าเขาดูอะไร
อะไร
นี่ไง
โอ้โหตัวเองใช้ฟิล์มกันเสือกด้วยเหรอเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย
นี่เห็นไหม
โอ้โหตัวเองเอารูปผู้ชายมีกล้ามให้เขาดูทำไมเดี๋ยวเขาหวั่นไหวหรอก
เขาให้ตัวเองดูเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายไม่ใช่ดูหนังดูซีรีส์กินป๊อปคอร์นอยู่ห้องทั้งวันแบบเนี้ย
ก็เขาชอบอ่ะเขาชอบของเขาแบบนี้ทำไมตัวเอง
แต่เขาไม่ชอบเขาอยากให้ตัวเองรักตัวเองหัดรักตัวเองบ้างได้ไหม
ได้ อยากให้เขารักตัวเองมากใช่ไหม เจอกัน ฮัลโหลครับครับพี่ของที่สั่งไว้เอาขึ้นมาได้เลยครับ
เตงสั่งอะไรอ่ะ
ก็ตัวเองอยากให้เขารักตัวเองไม่ใช่เหรอเขาเลยสั่งของมาไงเดี๋ยวดูแล้วกัน
อะไรอ่ะเตง อุ้ย หนักขนาดนั้นเลยเหรอ สั่งอะไรมา อุ้ย อย่าบอกนะ ตัวเองจะรักตัวเองอ่ะ
ก็ตัวเองบอกให้เขารักตัวเองไม่ใช่เหรอ
ตัวเองเป็นแฟนที่เชื่อฟังเขามากเลยอ่ะ
ทำไมเขาเชื่อแฟนแล้วให้เขาไปเชื่อใครล่ะคะ
ขอบคุณนะตัวเอง ต่อไปตัวเองจะมีกล้ามแล้วใช่ไหมจะมีซิกแพคตรงนี้ด้วย
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเคมา
สุดยอด ตัวเองอะไรคือแรงบันดาลใจที่ให้ตัวเองซื้อดัมเบลมา
ก็ตัวเองไงก็เพราะตัวเองบอกให้เขารักตัวเองเขาก็เลยซื้อดัมเบลมาไงคะ
ใช่ ที่บอกให้รักตัวเองอ่ะ คือให้เอาดัมเบลมาออกกำลังกาย ไม่ใช่ให้มาทำแบบนี้
เอ้าก็ตัวเองบอกให้เขารักตัวเองไม่ใช่เหรอ
แล้วมันรักตัวเองยังไง
ก็เนี่ยเขามาทับผ้าห่มไว้ก็ตัวเองอ่ะชอบดึงแย่งผ้าห่มเขาเขาขี้หนาวเขาต้องการไออุ่นถ้าเขาไม่สบายทำไงอ่ะ
เอ้า แล้วตัวเองจะปล่อยให้เขานอนหนาวเหรอ
ก็ตัวเองบอกเขารักตัวเองนี่เขาเลยต้องรักตัวเองก่อน
เอ้าแล้วตัวเองไม่รักเขาเหรอ
ก็รักแต่เขาก็ต้องรักตัวเองด้วยไงถูกไหม
นี่เอามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เว้ย
บอกให้เอามา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้
เอามา
ไม่ให้เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้
เอามา เอามาตัวเอง
กูซื้อผิดแล้วกูไม่น่าซื้อดัมเบลเลยกูซื้อผ้าห่มอีกผืนดีกว่าได้กำลังกว่าดัมเบลอีกเฮ้ย
ตัวเอง เขาบอกให้เอามาไง